เยอรมันเชพเพิร์ด คือสุนัขที่มีความเป็นเลิศ และได้รับความนิยมไปทั่วโลก สามารถฝึกอบรมได้อย่างดีเยี่ยม และฉลาดเป็นอันดับต้นๆของโลก จัดได้ว่าเป็นสุนัขที่มีความสามารถรอบด้าน เราจึงมักพบเห็นเยอรมันเชพเพิร์ดในงานตำรวจและทหารทั่วๆโลก และจะมีอะไรบ้างที่ควรรู้ก่อนที่คิดจะเลี้ยงพันธุ์นี้กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ เยอรมันเชพเพิร์ดได้รับความนิยมไปทั่วโลก เพราะเป็นสุนัขที่ฝึกง่าย ฉลาด เป็นสุนัขใช้งานพันธุ์ยอดนิยมที่ใช้งานได้ลักษณะหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นงานตำรวจ ทหาร และยังเป็นสุนัขในบ้านที่น่ารักได้อีกด้วย โดยในประเทศเยอรมันมีจำนวนประมาณ สองแสนห้าหมื่น ตัว ซึ่งมีการจดทะเบียนประมาณ หนึ่งหมื่น ตัวต่อปี ในอเมริกาเป็นสุนัขที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับสี่ของประเทศ ส่วนในประเทศไทย ข้อมูลจากเว็บไซต์ของสมาคมผู้เลี้ยงเยอรมันเชพเพิร์ด มีการจดใบเพดิกรีมากกว่า หนึ่งพัน ตัวต่อปี เยอรมันเชพเพิร์ด มีชื่อที่เรียกในประเทศเยอรมัน ประเทศต้นตำรับของสุนัขพันธุ์นี้ว่า Deutscher Schäferhund โดยคำว่า Deutscher คือชื่อที่คนเยอรมันเรียกชนชาติตัวเอง Schäferhund คือสุนัขเลี้ยงแกะ และ Hund แปลว่าสุนัข ซึ่งก็คือสุนัขเยอรมันนั่นเอง โดยในสมัยสงครามโลก เยอรมันได้นำสุนัขเชพเพิร์ดเข้าร่วมสู้รบด้วย และด้วยความสามารถอันโดดเด่นของเขา ทำให้หลายๆประเทศสนใจนำเอาสุนัขสายพันธุ์นี้ไปเลี้ยงด้วย โดยประเทศอังกฤษและอเมริกา ประเทศคู่สงครามต้องการที่จะตั้งชื่อเพื่อหลีกเลี่ยงคำว่าเยอรมัน จึงเปลี่ยนเป็นชื่ออัลเซเชียน แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด องค์กรสุนัขของประเทศอังกฤษก็ได้เปลี่ยนชื่อกลับมาใช้คำว่าเยอรมันเชพเพิร์ดตามเดิม เยอรมันเชพเพิร์ดแบ่งออกได้เป็นกลุ่มใหญ่ๆได้สองสาย คือสายใช้งานและสายสวยงาม ซึ่งทั้งสองสายนี้มีความแตกต่างกัน แทบจะเรียกได้ว่าเป็นคนละพันธุ์เลยทีเดียว ลักษณะโครงสร้างและรูปร่าง เยอรมันเชพเพิร์ดสายสวยงาม ผู้เพาะพันธุ์เน้นให้มีลักษณะรูปร่างที่ดูสง่างามมากกว่า ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดคือ ลักษณะของหลัง โดยเยอรมันเชพเพิร์ดสายสวยงาม จะมีลักษณะหลังที่ลาดชันกว่าสายใช้งาน อาจจะทำให้ไม่สามารถกระโดดได้ดีเท่ากับเยอรมันเชพเพิร์ดสายใช้งาน สีที่เป็นที่นิยมของเยอรมันเชพเพิร์ดสายสวยงาม คือสี Red and Tan และสี Yellow and Tan ส่วนเยอรมันเชพเพิร์ดสายใช้งานนั้น ผู้เพาะพันธุ์เน้นไปที่ความสามารถในการใช้งานเป็นหลัก ลักษณะโครงสร้างที่แข็งแรง นำไปใช้งานได้ดีกว่า สามารถกระโดดได้ดีกว่า สีที่พบเห็นมักจะพบสี sable สี bicolor หรือสีดำ ในด้านลักษณะนิสัยและอารมณ์ ผู้เพาะพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดสายสวยงาม จะเน้นไปที่การพัฒนาสายพันธุ์ ให้มีโครงสร้าง รูปร่าง ความสวยงาม อาจจะทำให้สูญเสียความสามารถในการเป็นสุนัขใช้งานไปบ้าง จนถึงไม่หลงเหลือถึงความสามารถนั้นเลย จึงเป็นสุนัขที่ใจดี เหมาะแก่การเป็นสุนัขในบ้านมากกว่า และเข้ากับเด็กๆได้ดี ส่วนสุนัขเยอรมันเชพเพิร์ดสายใช้งานนั้น ด้วยความสามารถในการใช้งานที่เต็มเปี่ยม มีแรงขับ foot drive และ prey drive พลังไล่ล่าที่เยอะกว่า มีลักษณะทางอารมณ์ที่มั่นคง สามารถนำมาใช้ในการทำงานได้ดี ในงานหลากหลายรูปแบบประเภท เยอรมันเชพเพิร์ดเป็นสุนัขที่มีพลังงานสูง มีนิสัยขี้อ้อน ขี้ประจบ และเอาใจเจ้าของได้ดีมากๆ จึงควรทำกิจกรรมกับน้องบ่อยๆ การฝึกฝนนอกจากจะเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้สุนัขมีความสุข และมีสุขภาพจิตที่ดี ยังจะช่วยฝึกเรื่องระเบียบวินัยด้วยครับ ซึ่งสุนัขเยอรมันเชพเพิร์ดจะมีการสอบคัดพันธุ์ ไอ จี พี ที่จะช่วยให้สุนัขพันธุ์นี้ได้มาตรฐานที่ดีของเยอรมันเชพเพิร์ดต่อไป โดยมีการทดสอบในด้าน สะกดรอย การเชื่อฟังคำสั่ง และการปกป้องอารักขา ซึ่งสามารถแบ่งออกได้ถึง สาม ระดับ เยอรมันเชพเพิร์ดเป็นสุนัขที่มีกระเพาะที่ค่อนข้างอ่อนไหว และมีปัญหาท้องเสียได้บ่อยๆ ซึ่งเกิดได้จากหลายปัจจัย เช่น ปัญหาจากพยาธิ การแพ้อาหาร และสาเหตุอื่นๆ วิธีง่ายๆที่จะตรวจสอบคือให้เช็คที่ปัญหาพยาธิก่อน โดยทานยาถ่ายพยาธิ ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วทุกๆ สาม เดือน หรือปรึกษาสัตวแพทย์เพื่อตรวจสอบความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นถ้ายังมีปัญหาอยู่ก็คงต้องตรวจสอบที่การแพ้อาหาร ซึ่งถ้าผู้เลี้ยงให้อาหารคนก็จำเป็นต้องทดสอบอาหารทีละอย่างว่าแพ้อะไร การให้อาหารเม็ดที่มีคุณภาพที่ดี จึงเป็นวิธีที่ลดปัญหาจากการท้องเสียได้ เพราะคุณภาพที่คงที่ของอาหารเม็ด ปัญหาจากสาเหตุอื่นๆ เช่น การให้อาหารที่มากเกินไป หรือความเครียดของสุนัขก็ส่งผลต่ออาการท้องเสียด้วยเช่นกัน ซึ่งแก้ไขได้โดยการสร้างกิจกรรมเข้ากับสุนัขเพื่อลดความเครียด การฝึกสุนัขก็เป็นวิธีหนึ่งที่เป็นทั้งการออกกำลังกาย และช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับเจ้าของและสุนัขด้วยครับ โรคประจำสายพันธุ์ที่พบเจอได้บ่อยๆ คือ โรคข้อสะโพกเสื่อม ซึ่งเกิดจากความผิดปกติในการพัฒนาของกระดูกข้อสะโพก เกิดจากหลายสาเหตุรวมกัน เช่น พันธุกรรม สิ่งแวดล้อมในการเลี้ยงดู โดยอาการของสุนัขคือ ขาหลังจะไม่มีแรง มีอาการลุกนั่งลำบาก ไม่อยากยืนหรือเดินนานๆ เนื่องจากมีอาการเจ็บปวดบริเวณข้อสะโพก เดินกระเพก กล้ามเนื้อลีบ ยืนย่อขา หรือบางตัวไม่สามารถลุกเดินได้ ปัญหาจากพันธุกรรมสามารถลดความเสี่ยงได้จากการเลือกซื้อสุนัขจากฟาร์มที่น่าเชื่อถือ มีผลเอ็กซเรย์ข้อสะโพก และรับรอง โดยสามารถดูได้จากใบเพดดิกรี และปัญหาจากสิ่งแวดล้อม ควรจัดให้น้องไม่อยู่ในพื้นที่ลื่นจนเกินไป สุนัขที่สามารถจดใบเพดดิกรีได้ต้องเป็นสุนัขพันธุ์แท้เท่านั้น และเยอรมันเชพเพิร์ดในประเทศไทย สามารถจดใบเพดดิกรีได้จากสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัข และสมาคมผู้เลี้ยงสุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ด ใบเพดดิกรีไม่ได้หมายถึงใบรับรองคุณภาพของน้อง แต่เป็นใบที่แสดงให้เห็นถึงที่มาต้นตระกูลของเยอรมันเชพเพิร์ดว่าพ่อแม่เป็นใคร จุดประสงค์หลักคือการวางแผนการผสมพันธุ์ ซึ่งสามารถลดความเสี่ยงของปัญหาสุขภาพที่มาจากพันธุกรรมได้ และสามารถทำนายถึงลักษณะถ่ายทอดทางพันธุกรรม ว่าจะมีลักษณะโครงสร้าง รูปร่าง สีขนเป็นอย่างไร ซึ่งฟาร์มที่ได้มาตรฐานและเชื่อถือได้ ก็จะมีใบรับรองเพดดิกรี เพื่อช่วยให้ไม่มีปัญหาที่เกิดตามมาทีหลังได้ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่อยากจะรับน้องเยอรมันเชพเพิร์ดไปเลี้ยงนะครับ ถ้าอยากให้เราทำคลิปด้านไหนก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และจะได้รู้ทันทีที่พวกเราลงคลิปด้วยนะครับ